วันนี้ วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 เป็นวัน ที่วัด บางพลีใหญ่กลางของทุกๆปีต้องทำบุญ อุทิศให้กับพระอรรถโกวิทวุฒิคุณ หรือหลวงปู่กิม ซึ่งวันนี้เป็นวัน มรณภาพของท่าน ทุกๆปีก็ได้ทำบุญ แต่ไม่ได้มีการแจกทานเหมือนกับปีนี้ ปีนี้ถือโอกาสได้ นิมนต์พระสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง สวดพระพุทธมนต์ มาติกาบังสกุล แล้วก็ถวายภัตตาหาร พร้อมด้วยจตุปัจจัย เสร็จแล้ว ก็จะได้ทำบุญก็คือ ที่วัดบางพลีใหญ่กลาง มีพระมหาพระเดชขันติสาโล สอบปริญญาธรรม6ประโยคได้ก็ถือโอกาส มอบปัจจัยถวายเป็นกำลังใจ 200,000 บาท เสร็จแล้วก็จะได้มอบเงินให้กับโรงเรียนต่างๆ อย่างเช่นโรงเรียนเตรียม พัฒนาการ อยู่ในเขตบางบ่อก็ให้เหรียญ เอาไปพัฒนาโรงเรียน 1 กระสอบ โรงเรียนบางบ่อวิทยาคมนั้น ได้สร้างอาคารเรือนพยาบาลศิลคุณไว้ วันนี้ก็จะถือมอบโอกาสให้กับ สิ่งของคือตู้เย็นและก็ทีวี ส่วนโรงเรียนต่างๆที่มาร่วมทำกิจกรรม เราก็แจกให้โรงเรียนเป็นทุนการศึกษา พร้อมด้วยเสื้อผ้าที่เป็นพวงหรีด โรงเรียนละ 10,000 บาท ส่วนโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง ในช่วงปิดเทอม ได้เทปูน ปรับพื้นปูกระเบื้องใหม่ หมดไป 500,000 กว่าบาท แล้วก็วันนี้ ยังถือโอกาสมอบเป็นทุนให้อีก 100,000 บาท ร้านกาแฟวยก 1 บาทให้กับการศึกษา 1 บาทให้กับ สาธารณสุข วันนี้ก็มอบอีก 40,000 บาท แล้วก็ยัง ร้านกาแฟวยกยังมอบทุน ของพระอรรถโกวิท วุฒิคุณอีก 100,000 บาทนะครับ ก็ถือว่า วันนี้รวบรวมแล้วทำบุญก็ หลายแสน นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราถือว่าทำบุญ เพื่ออุทิศถวายให้กับ หลวงปู่กิม หลวงปู่กิมเป็นเจ้าคุณองค์แรกของอำเภอบางพลี นะครับ ท่านเป็นผู้ให้การศึกษา มาจนถึงทุกวันนี้พระครูก็เลย ทำแบบอย่างท่านเพื่อการศึกษาและสาธารณสุข และสิ่งสำคัญตอนนี้แจ้งสื่อมวลชนว่าที่พระครูเปิดโครงการเผาศพไร้ญาติที่ยากจน ตอนนี้ญาติโยมติดต่อมา เยอะ หลายสิบเคสแล้วได้เผาไปโดยไม่คิด มูลค่า แม้แต่บาทเดียว แต่ก็มีบางศพนะ ก็ยังทำบุญด้วย500 บาทก็มี1,000 บาทก็มีก็ถือว่า เป็นน้ำใจของท่าน และอีกวาระหนึ่งที่พระครูจะทำก็คือตอนนี้ติดต่อบริษัทเตาเผาศพอีก2เตา เพื่อจะมารองรับพี่น้องประชาชนนะครับกำลังจะสร้างเตาเผาศพเพิ่มอีก2เตาตั้งใจจะให้เสร็จภายใน ปีนี้นะครับวัดก็จะมี4เตาเพื่อจะได้บรรเทา ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ยากจนจริงๆนะครับตั้งใจไว้ว่า ถ้ายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจ ก็จะสงเคราะห์เรื่องการเผาศพ และสาธารณสุข ให้เต็มที่ นะครับ ปัจจัยเอามาจากไหนกันก็ได้ญาติโยมเนี่ยแหละเอามาทำบุญถวาย นะครับเอามาทำบุญถวายตามที่สื่อได้เห็นที่เจ้าวาด เสียงดังฟังชัด และเจ้าวาดองค์นี้ ชอบมากที่สุดคือความกตัญญูกตเวทิตาคุณนะครับ ไม่ชอบคนที่อกตัญญูก็ขอชี้แจงให้สื่อมวลชนได้รับทราบ ขอเจริญพรที่ได้ฟังด้วยกันทุกท่าน